สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครใน Deadpool 3 กันดีกว่านั่นเอง ก็เรียกได้ว่าตัวละครใน Deadpool 3 เนี่ยนะครับผมตอนนี้เราก็คงจะสนใจกันไปแต่ที่ตัวของวูล์ฟเวอรีนหรือว่าจะเป็นตัวของ Deadpool เองก็ตาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมในเรื่อง Deadpool 3 เนี่ยคิดว่าน่าจะมีตัวละครอะไรอื่นๆนั้นน่าสนใจอีกเยอะเลยถูกไหมเพราะว่าหนังเรื่องนี้เองเนี่ยจะเป็นการรวมของจักรวาล Fox เลยนะครับผมมี X-Men อะไรต่างๆเนี่ยมาอีกเต็มไปหมดแน่นอน แต่ที่นี้เองเนี่ยก็ได้มีข่าวลือกันออกมานะครับว่าตัวร้ายหลักของหนัง Deadpool 3 นั้น จะเป็นตัวของคาซันดาโนวาที่รับบทโดยตัวของเอมมาคอลลินนั่นเองนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยพอเราได้ยินคำว่าคาซันดาโนวาเฮ้ยเรารู้สึกสนใจมันขึ้นมาเลยนะครับว่ามันจะถูกใส่เข้ามาในหนัง Deadpool 3 ได้ยังไง หลายๆคนอาจจะงงว่าคาซันดาโนวาคือใครมันคือฮีโร่โนวาหรือเปล่าเนี่ยทำไมฮีโร่ถึงมาเป็นตัวร้าย คือจริงๆแล้วคาซันดาโนวาเนี่ยนะครับผมไม่ใช่หน่วยโนวาคอร์นะครับไม่ใช่นะครับผมแค่ชื่อโนวาเหมือนกันเฉยๆแต่คาซันดาโนวาเนี่ยนะครับผมมีความเกี่ยวพันกับ X-Men เป็นอย่างมากเลย นั่นก็เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นเหมือนกับแฝดของชาวเซเวียนั่นเองนะครับแต่เป็นแฝดผู้หญิงนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของเธอเนี่ยมีพลังเหมือนกับชาวเซเวียเลยนั่นเองนะครับรวมไปถึงมีพลังอื่นๆนอกจากนั้นอีกด้วยอ่ะเรามาฟังกันดีกว่าว่าคาซันดาโนวาเป็นใครกันแน่ และทำไมการมาถึงของเธอนั้นถึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในโลกภาพยนตร์เป็นอย่างมาก ตัวของคาซันดาโนวาเองเนี่ยเป็นวายร้ายใน X-Men นะครับผมซึ่ง X-Men เองเนี่ยปกติเราเห็นวายร้ายอะวายร้ายของ X-Men เองเนี่ยมักจะมีแรงจูงใจที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจได้อยู่เสมอถูกไหมไม่ว่าจะเป็นตัวของ Apocalypse เองเนี่ยเขาต้องการจะให้โลกนี้กลายเป็นโลกที่ผู้แข็งแกร่งนั้นอยู่รอด หรือว่าแมกนิโตเองเนี่ยก็ต้องการสร้างประเทศของ mutant ขึ้นมาต้องการสู้เพื่อ mutant ถูกไหมหรือว่าจะเป็นกลุ่ม Hellfire Club เนี่ยนะครับผมคือเรียกได้ว่าทุกฝ่ายเนี่ยมีแรงจูงใจกันหมด แต่ในกรณีของคาซันดาโนวาที่เป็นตัวละครที่มีพลังระดับเดียวกับชาวเซเวียเนี่ยระดับแบบ Omega level ของ mutant เลยอะตัวของเธอนั้นต้องการเพียงแต่การทำลายล้างอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งทำไมตัวของเธอถึงกลายเป็นแฝดของชาวเซเวียได้อ้าวเป็นแฝดกันมันก็ต้องมาตั้งแต่เกิดเลยสิคำตอบก็คือมันไม่ได้เป็นแฝดกันตั้งแต่เกิดนะครับผม แต่ทีนี้เองเนี่ยมันเป็นแฝดกันได้ยังไง คือในโลกของ X-Men เองเนี่ยนะครับผมในโลกของ Marvel แล้วกันอย่าเรียกว่าโลกของ X-Men เลยเรียกว่าในโลกของ Marvel เลยเนี่ยมันจะมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับผมที่เรียกกันว่ามัมมูไดนะครับมัมมูไดเองเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในมิติของโลกนะ แต่มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เวลาคนเราจะเกิดมาเนี่ยเราจะต้องเผชิญหน้ากับมัน พูดง่ายๆก็เป็นเหมือนแบบวิญญาณขั้วตรงข้ามของเราอะคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปรียบเสมือนวิญญาณที่เป็นขั้วตรงข้ามของเราอะไรประมาณนี้นะครับผมมีชื่อเรียกอีกชื่อว่า anti self นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นขั้วตรงข้ามของตัวตนของเรา แต่ทีนี้เองเนี่ยในกรณีของชาวเซเวียเนี่ยนะครับผม มามูไดของชาวเซเวียเองเนี่ยมีพลังเยอะนั่นเองครับเหมือนกับชาวเซเวียที่มีพลังเยอะมากๆทีนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของมามูไดของชาวเซเวียเนี่ยมีตัวตนออกมานะครับผมแล้วมันก็ได้ปรากฏออกมาตั้งแต่ตอนที่ตัวของชาวเซเวียเนี่ยยังอยู่ในท้องเลยนะครับก็เลยได้สร้างรูปร่างของมันขึ้นมาก๊อป DNA ของชาวเซเวียขึ้นมาจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับผมกลายเป็นแฝดของชาวเซเวียอยู่ในท้องแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันตั้งแต่อยู่ในท้องเลยและกลายเป็นว่าชาวเซเวียเนี่ยสามารถเอาชนะมาได้แล้วก็คิดว่าเรื่องมันก็น่าจะจบที่ตรงนั้นแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของคาซันดราโนวานั้นยังไม่ตายนะครับผมยังมีชีวิตอยู่ในรูปแบบของเซลล์ได้นะครับผมก็เป็นเซลล์แล้วก็ไปเพาะตัวเองขึ้นมาในช่วงเวลาหลายปีจนตัวเองเนี่ยมีร่างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็กลายเป็นวายร้ายของ X-Men ซึ่งพลังเนี่ยนะครับผมก็เหมือนกับตัวของชาวเซเวียเลยนั่นเองนอกจากนี้เองนะครับผมยังสามารถรักษาตัวเองขึ้นมาได้ด้วยแล้วก็สามารถปรับแต่ง DNA ไปจนถึงระดับโมเลกุลได้เลยนะครับผมทะลุผ่านสิ่งต่างๆได้แล้วก็ปลุกพลัง mutant ในตัวของคนขึ้นมาได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพลังที่หลากหลายมากๆเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่ากลัวมากๆแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เคยได้ยินชื่อมาเพราะว่ายังเป็นตัวละครที่ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่าอะไรมากครับเพราะว่าตัวละครที่เก่ามากๆเนี่ยอาจจะมีอายุมาสัก50ปี60ปีแล้วแต่คาซันดราโนวาเองเนี่ยมีอายุมาประมาณ20กว่าปีนะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกมาในปี 2001 ก็เลยอาจจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้รู้จักสักเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถ้าได้มาปรากฏตัวในโลกของภาพยนตร์เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวใน comic เขาก็จะเอาบทหลักเนี่ยนะครับผมมาให้กับคาซันดราโนวาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวายร้ายที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยมีพลังเหมือนกับชาวเซเวียนั่นเองครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้นะครับผมอยากดูตัวละครนี้ไหมหรือว่าไม่อยากดูตัวละครนี้อยากดูตัวละครอื่นมาเป็นวายร้ายหลักใน Deadpool 3ก็ลองคอมเมนต์เสนอความเห็นกันมานะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจอีกเนี่ยก็จะหยิบยกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขนะครับบ๊ายบายครับ